ค่ะอ้วนสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ เนี่ยอ้วนเขาพาลูกออกมาเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์จะไปให้อีกคนหนึ่งทั้งสามตัวเลยนะคะ เพราะนี่เขาโตแล้วอีกเขามีที่เลี้ยงเขาเลี้ยงแมวอีก7-8ตัว แต่คนนี้เขารักแมวมากเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เอาสามตัวนี้ไปเพราะว่า จ้าจ้า อะไรลูกอะไร เพราะว่าอยู่ในนี้เขาไม่ให้เลี้ยง สงสารเขาวิ่งไปวิ่งมากลัวรถทับ แต่ให้เอาแม่เขาไว้อ้วนไว้อะไรลูก เออแม่แม่อ้วนมาหาแม่เดี๋ยวนี้ลูก อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวค่อยแม่ไปซื้อข้าวก่อน โอเคส้ม เขาเป็นตัวผู้ทั้งสามตัวค่ะ ตัวเมียอีกตัวหนึ่งทั้งหมดมีสี่ตัว ตัวเมียอีกคนหนึ่งเข้าไปเลี้ยงที่เมืองทองแล้วค่ะ นี่ก็โตแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์จะไปให้เขา ตัวผู้ทั้งสามตัวเลยนะคะ เพราะว่าต้องเอาอ้วนไว้เดี๋ยวจะพาอ้วนไปทำหมัน อ้วนเขาเลี้ยงลูกจนผอมนะเขาไม่ค่อยกินข้าวเขาจะให้ลูกกินก่อน เจ้าของตึกเขาไม่ให้อยู่ นี่ทั้งสามตัวนี้พี่นั่นฝาแฝด <laughs> นี่ฝาแฝดค่ะ ตัวใหญ่ตัวโตแล้วนะคะ แข็งแรง ซื้อทั้งอาหารเม็ด อาหารเป็นซองแล้วก็ข้าวบางทีก็ไก่ เขาก็ต้องกินข้าวด้วยค่ะ ซื้อไว้เต็มเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ